โอ้ดูดูดู
รีบวิ่งเลยจับเวลาแล้ว
อันนี้ก็เป็น เอ่อ เบื้องหลังนะครับนี่
ใช่เบื้องหลังเลย เหลือเต็มหม้อ
ไก่เยอะมาก ยอด
สวยสุดเลย ผมชอบฝั่งนี้สุดนะครับ ก็หลังจากที่ ดูพระอาทิตย์ตกมานะครับก็จอมยุทธกับวรวิชและผมก็ นั่งรอชมดาวนะครับอยู่ริมหน้าผานี้
เดี๋ยวไปนั่งชมที่ที่พักดีกว่าไหม
เดี๋ยวเราจะย้ายไปแล้ว
ดาวยังไม่ออกดาวยังไม่ค่อยออกเลย ลมเริ่มมาแล้ว
เริ่มเริ่มมาแล้ว
อากาศเริ่มเย็น
บรรยากาศ ท้องฟ้ากับ พื้นดินแสงสะทบกันนี่คือสวยมากตรงนี้นะครับตรงจุดที่พระอาทิตย์ตกเลยตรงนี้นะครับ สวยมาก ก็เดี๋ยวไปนั่งรอดูดาว ตรงที่พักเลยก็แล้วกันนะครับ นี่เลย วิวทิวทัศน์นะครับตอนเช้า โอ้โหสวยงามนะครับ สวัสดีครับผมพนมกรนะในวันนี้ผมก็เข้าป่ากับ
อะไรมาเยอะเลยนะครับพวกน้ำดื่มนะครับ
วรวิชแล้วก็
ก็มาจาก
จอมยุทธนะครับ สองช่องนี้
ข้าวข้าวหุงมาแล้วครับ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นข้าวของ
นะครับ นี่เลย
อันนี้ก็เป็นจอมยุทธ
ใช่
หนาวถึง
มาจากช่องไหนเนี่ย
นอน สอบอะไรด้วยนะครับ
มาจากช่องจอมยุทธครับ
ตอนแรกเนี่ย
<laughs> ชื่อช่องก็จอมยุทธเลยเนาะ
จอมยุทธมั่วเลยอืมจอมยุทธเลย
มัดไว้ท้ายรถนะครับ แล้วก็
นี่ก็เป็นกระเป๋าของพวกผม
นี่สัมภาระ สัมภาระทั้งนั้น
จอดรถปุ๊บก็แบกมานะครับเพื่อที่จะ
ก็ในค่ำคืนนี้
มานอนอยู่บนหน้าผาแห่งนี้นะครับในค่ำคืนนี้
จะนอนอยู่ตรงนี้แหละ ก็
บวกกับพนมกรก็
ลอง ส่องๆรอบๆให้ดูนะ
แถวนี้นะครับ
เป็นยังไงนะ
ก็กำลังเปิดคลิปถ่ายอะไรบางอย่างอยู่
ก็สูงนะ จะส่องให้ดู ในวันนี้ ผมก็มากับวรวิชแล้วก็จอมยุทธมากันสามคนวันนี้ก็ อาจจะแบบได้นอนสบายใจแล้วก็นอนหลับแบบ เอ่อไม่ต้องระหวาดระแวงนะครับ ไม่ต้องหลับหลับตื่นตื่นอะไรประมาณนี้ ก็ติดตามดูว่าคืนนี้เนี่ยจะนอนกันยังไงแล้วก็จะกินข้าวกับอะไรก็ มาด้วยกันก็ต้อง กินด้วยกันอยู่ด้วยกันนะครับแต่ว่าคนละคลิปแค่นั้นเอง โอเคติดตามรอดูนะครับ เดี๋ยว ขอทำที่พักกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมทำเสร็จเนี่ยผมจะลองไป ขโมยไอเดียของ จอมยุทธมาใช้บ้างนะครับไม่รู้ว่าจอมยุทธเนี่ยจะผูกเปลยังไง เดี๋ยวต้องทำเสร็จเนี่ยค่อยไปขโมยไอเดียของจอมยุทธมาเพื่อที่จะได้ใช้บ้างนะครับ ต้องเรียกว่าลักจำ ไม่ได้เรียนมาลักจำเอา ก่อนอื่นเลยเหนื่อยสุดๆดื่มน้ำก่อน สดชื่นมาก เดี๋ยวขอผูกเปลก่อนเลย วันนี้ผมก็นอนเปลเช่นเคย ผ้าใบก็มีแต่ว่าฝนน่าจะไม่ตกจะยังไม่กลาง
ยังไงที่คนชอบใจ
ลองเทสดูนะครับน้ำหนักตัวทั้งหมดเลย ลงไปที่ผ้าเปลแล้วก็ไม้ไผ่ดูว่าไม้ไผ่จะไหวผมหรือเปล่านะ คิดว่าน่าจะไหวนะครับ โอ้ตอนนี้ขาผมลอยแล้วนะครับนี่ โอ้ สบายนะครับแต่ว่าตอนนี้ก็อาจจะ โดนแดดเผาสักหน่อยนะครับนอนอาบแดดกันไป <laughs> เดี๋ยว คิดว่าน่าจะ นั่งพักตรงที่ร่มๆก่อนดีกว่านะครับเพราะว่าเดี๋ยวผิวผมจะไหม้เอา ก่อนที่จะได้นอนดูดาวนะครับ โอเคไว้เจอกันตอนเย็นเลยก็แล้วกันตอนนี้ก็นั่งพักอะไรกันไป นี่ผมจะให้ทุกคนดูว่า เออ มันเป็นยังไงนะครับอืมพวก อะไรพวกนายพรานกระดาษยาเส้นหมดนะครับเขาก็จะใส่ยาเส้นไว้ในนี้นะครับนี่ เห็นหรือเปล่า ในรูนี้นะครับ แล้วก็ใช้ไฟจุดจากนั้นก็ดูดอย่างนี้นะครับหรือว่าจะตรงๆนี้หรือว่าจะข้างซ้ายข้างขวาได้หมดนะครับ แล้วแต่ว่า ป๊อกไอคนนั้นเนี่ยเขาจะดูดยังไงนะครับโอเค ตอนนี้ก็ ขอ พักก่อนนะครับแล้วก็ จะไปส่องดู ที่อยู่ที่พักของจอมยุทธกับวรวิทย์ดูว่าเขาเนี่ยจะอยู่กันยังไงนะครับ
ผมยังไม่ได้สร้างเลย
ได้หรือยัง อ่ะจากนั้นเนี่ยผมก็จะขอนั่งพักนะครับ โอ้นี่ที่พักจอมยุทธจอมยุทธนะครับยังไม่ได้ทำอะไรเลยมัวแต่ตั้งกล้องถ่ายรูปอยู่นะครับ
ถ่ายรูปก่อนถ่ายรูป รูปเป็นที่ระทึกก่อน
อืม โอ้ดูดูดู
รีบวิ่งเลยจับเวลาแล้ว
อันนี้ก็เป็น เอ่อ เบื้องหลังนะครับนี่
ใช่เบื้องหลังเลย
สุดยอด เห็นแต่เงานะครับ
ใช่แล้ว
ย้อนแสง
ย้อนแสง
นี่เลยกล้อง นี่ก็เป็น ภาพระทึกนะครับซึ่งจะไม่เห็นในคลิปของจอมยุทธ
ใช่ไม่ได้ลง
แต่ว่าดูเบื้องหลังจากช่องผมได้นะครับว่า เอ่อก็จะได้มาแต่ละภาพสวยๆเนี่ยมันจะต้องทุ่มเทกันขนาดไหนมีความเสี่ยงมากมายยังไง
ดูแหละ ใช่
โอ้ย คนนี้เนี่ยวรวิทย์นอนดูดาว กินธรรมชาติอย่างนี้ไปนะครับ สุดยอด โอ้เราดูตอน เย็นๆตอนพระอาทิตย์ตกว่ามันจะสวยแค่ไหนนะตอนนี้นี่คือแบบ ย้อนแสงนี่กล้องไม่เห็นอะไรสักอย่างเลยนะครับ โอ้โหนะครับทีนี้โอ้โหวรวิทย์น่าจะนอนสบายนะครับดู มีไม้กั้นมีอะไร อื้อหือถ้าผมนี่ไม่กล้านอนนะครับเนี่ยผมเป็นคนที่แบบว่ากลัวความสูงระดับหนึ่งนะครับแต่ว่าไม่ถึงแบบ ยืนตรงนี้แล้วขาสั่นอะไรอย่างนี้นะครับแต่ถ้ายืนอยู่ตรงนี้เนี่ยสั่นแน่นอนนะครับนี่นะครับ ในเต็มมืออะไรกันมาแล้วนะครับนี่ข้างซ้ายก็ถือฟืน บ่าขวาก็ เอ่อมีฟืนนะครับแต่ว่ามือขวาเนี่ยยังถือกล้องอยู่นะครับ นี่แหละครับ ระหว่างที่ผมไปหาฟืนมานะครับนี่สามท่อน ท่อนนี้ใหญ่สุดนะครับ แต่ว่าท่อนนี้เป็นท่อนเดียวกันแต่ว่าท่อนฝั่งนี้ จะใหญ่ฝั่งนี้จะเล็ก ตอนนี้ไฟก็ติดแล้วนะครับนี่อย่างแรง โอเคเดี๋ยวผมจะไปหาฟืนเพิ่มนะครับเพื่อ คืนนี้เนี่ยจะได้มีความอบอุ่น โอ้ตอนนี้ เนื้อใกล้จะสุกแล้วนะครับดูน้ำมันนี่ย้อยติ้งติ้งติ้งเลยน้ำมันไก่นะครับ นี่เลยนะตอนนี้ก็สุกแล้วนะครับอืมสีสันน่ากินมาก มาในตอนนี้ เรามานั่งดูชมพระอาทิตย์ตกกันดีกว่านะครับ โอ้โห เดี๋ยวผมก็จะ ตั้งกล้องไว้แถวๆนี้นะครับ แล้วก็ผมก็จะนั่งอยู่ตรงนี้แหละ ดูพระอาทิตย์ตกกันนะครับดูว่าได้ฟิลสักแค่ไหนนะครับอืม โอเคเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องส่องให้ทุกคนดูนะครับ เพื่อที่ทุกคนเนี่ยจะได้เห็นพระอาทิตย์ตกไปพร้อมๆกับผมนะครับไป ขอตั้งกล้องอะไรก่อนนะครับ ในตอนนี้ ทุกคนก็อาจจะได้เห็น พระอาทิตย์ตกไปพร้อมๆกับผมนะครับ
เต็มหม้อ
ไก่เยอะมาก ยอด
เข้าแช่น้ำไปเลย ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้กินข้าวเสร็จนะครับ ก็ จะมานั่งดูพระอาทิตย์ตกนะครับ ผมจะนั่งอยู่หลังกล้องนี้แหละนะครับรอจนกว่าพระอาทิตย์จะตก แล้วก็ค่อยมา ค่อยไปนอนกันนะครับ ก็หลังจากที่ ดูพระอาทิตย์ตกมานะครับก็จอมยุทธกับวรวิทย์และผมก็ นั่งรอชมดาวนะครับอยู่ริมหน้าผานี้
เดี๋ยวไปนั่งชมที่ที่พักดีกว่าไหม
เดี๋ยวจะย้ายไปแล้ว
ดาวยังไม่ออกดาวยังไม่ค่อยออกเลย ลมเริ่มมาแล้ว
เริ่มเริ่มมาแล้ว
อากาศเริ่มเย็น
บรรยากาศ ท้องฟ้ากับ พื้นดินแสงสะทบกันนี่คือสวยมากตรงนี้นะครับตรงจุดที่พระอาทิตย์ตกเลยตรงนี้นะครับ สวยมาก ก็เดี๋ยวไปนั่งรอดูดาว ตรงที่พักเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ในระหว่างที่รอดูดาวนะครับรอดาวออก ผมก็ได้ไปหาฟงหาฟืนมานะครับก่อไฟไว้ตรงนี้อย่างใหญ่ ส่วนจอมยุทธ จอมยุทธก็หาฟืนนะครับไปเอากองที่เมื่อกี้ผมหาเจอนะครับ นี่เลยกองนี้ เดี๋ยวจอมยุทธก่อไว้ตรงนี้ผมก็ได้ความอบอุ่นไปด้วยนะครับ ส่วนของวรวิทย์เดี๋ยวผมจะส่องให้ดู นี่เลยติดอย่างแรง กำลังมอดอย่างแรงเลยนะครับเนี่ย โอ้โหมอดไหม้อย่างแรง โอ้ นี่ ท้องฟ้าก็เริ่มจะมืดสนิทนะครับแต่ว่ายังไม่สนิท อ้นี่ที่นอนของวรวิทย์ โอ้โห น่านูน่านอนอยู่เหมือนกันนะเนี่ยแต่ว่า ผมไม่ค่อยกล้านอนนะครับนอนเปลดีกว่า โอ้โห ก่อไฟ ลมมา ก็ ลมกับไฟตีกันนะครับกำลังอุ่นพอดี <coughs> ถ้าถ้าไม่มีไฟก็นอนได้นะครับ
วิกฤตลมแรกเนี้ย
<laughs> ใช่แล้ววรวิทย์จะลมแน่นะครับจอห์นยุทธบอกอย่างนั้น อืม สองสามเริ่ม ก็ในตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในผ้าเปลแล้วเรียบร้อยนะครับแล้วก็ซิปแล้วเรียบร้อยยุงไม่เข้าแน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะนอนรอดูดาวไปนะครับ นอนดูดาวไปจนกว่าจะหลับแหละนะครับในค่ำคืนนี้ ก็มีจอมยุทธแล้วก็วรวิทย์มาเป็นเพื่อนนะครับไม่เหงา หรือว่าผมมาเป็นเพื่อนเขาก็ไม่รู้นะครับอืมอันนี้ก็ให้ เอฟ ซี ไปคิดเอาเอง
โอ้ลมแรงขึ้นแรงขึ้น
วรวิทย์บอกว่าลมแรงขึ้นแรงขึ้น ไม่รู้ว่าคืนนี้เนี่ยจะทนหนาวได้หรือเปล่านะวรวิทย์ ก็ ผมก็จะนอนดูดาวไปนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยถ้า ดาวออกมันจะมีดวงใหญ่ๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองไปซูมให้ดูว่าทุกคนเนี่ย ว่ากล้องเนี่ยจะเห็นหรือเปล่านะครับ ถ้ากล้องซูมเห็นทุกคนก็จะได้เห็นไปด้วยนะครับ โอเค ก็ ขอนอนดูดาวไปก่อนนะครับ ก็หลังจากที่ผมเนี่ยได้นอน ดูดาวมานะครับ ตอนนี้ดาวออกเยอะมากแล้วนะครับ แต่ว่า กล้องวิดีโอเนี่ยถ่ายไม่ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะใช้เป็นกล้องถ่ายรูปแทนนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับ เพราะว่าอะไรก็ไม่รู้นะครับ วิดีโอเนี่ยถ่ายไม่เห็นนะครับ ซูมไปไม่เห็นดาวนะครับ แต่ว่า กล้องเนี่ยกลับมองเห็นซะงั้นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมเนี่ยจะหันไปให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็คือ เอ่อกล้องวิดีโอนะครับ ซูมแบบสุดๆเลยนะครับ ยังไม่เห็นอะไรเลยนะครับนี่ เห็นแบบปิ๊บปั๊บปิ๊บปั๊บอะไรก็ไม่รู้ของมันนะครับ เดี๋ยวผมเนี่ยจะ ขอเป็นถ่ายรูปให้ทุกคนได้ดูกันละกันนะครับ นี่เลยทุกคนก็ผมก็ได้ขึ้นรูปมาให้ดูแล้วนะครับ จากด้านนี้ เดี๋ยวผมเนี่ยจะซูมไปด้านนี้ด้วยนะครับ ว่า มันจะมี ยังไงนะครับ ซึ่ง เอ่อมันจะเห็นเฉพาะดวงที่เห็นใหญ่ๆนะครับ ไอ้ดวงที่เล็กๆเนี่ยมันจะไม่เห็นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะส่องให้ทุกคนดูนะครับ นี่เลยฝั่งนี้ผมก็ขึ้นให้ดูแล้วนะครับ ก็ต่อจากนี้ผมก็จะไปนอนที่ผ้าเปลผมนะครับ แล้วก็ ผมก็จะอยู่ที่ผ้าเปลผมดูก็แล้วกันนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในผ้าเปลผมแล้วนะครับ ก็ผมจะนอนในนี้ดูดาวไปแหละนะครับ ก็ รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ผมจะไปส่องว่าเราเราวิทย์กับจอมยุทธเนี่ย แกเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้หลับหรือยังหรือว่านอนดูดาวอยู่นะครับ ผมไปส่องเสร็จเนี่ยผมก็น่าจะ มานอนหลับแหละนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยได้นั่ง ดูดาวมาสักแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะไป ส่องดูว่า จอมยุทธกับวรวิทย์เนี่ยนอนหลับหรือว่า ดูดาวอยู่นะครับ โอ้ ตอนนี้จอมยุทธก็หลับเป็นที่เรียบร้อยนะครับ
พักผ่อนก่อนพักผ่อนก่อน
อ๋อยังไม่หลับนะครับแค่
ค่อยออกมาดูดาวทีหลัง
แค่นอนปิดตาสักแป๊บหนึ่งนะครับ ส่วนวรวิทย์ วรวิทย์ก็คงจะหลับแล้วมั้งนะครับ
ยัง
ยังเหรอ
อืม
โอ้น่าจะรอดูดาวอยู่มั้งเนาะ
โอ้ยไม่ต้องรอละนอนนี่ก็เห็นละ
อ๋อ อ๋ออยู่ตรงนี้นี่เห็นเยอะสุดๆเลย
อืมเนี่ยเห็นเต็มท้องฟ้าเลย
ตรงที่วรวิทย์นอนอยู่นี่ เห็นเยอะสุดๆ แต่ว่ากล้องวิดีโออย่างนี้มองไม่เห็นนะครับ ซูมก็มองไม่เห็นนะครับ นี่ กองไฟวรวิทย์ อืมสร้างความอบอุ่นให้วรวิทย์ได้ทั้งคืนละมั่งเนี่ยฟืนใหญ่ๆด้วยนะครับ โอ้โห ข้างล่างนี่คือมืดสุดๆมองไม่เห็นอะไรเลย ตรงวรวิทย์นอนนี่ก็จะมี ต้นไม้อยู่ กิ่งไม้อยู่นะครับกิ่งหนึ่ง น่าจะบังน้ำค้างได้แต่ว่าน้ำค้างคงไม่มีนะครับเพราะว่ามีลมตลอดนะครับ โอเคไปเข้านอนกันเลยดีกว่า ก็ผมก็ได้มา ถึงที่พักเลยผมแล้วก็มาเข้ามานอนรูดซิปอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับคืนนี้ สัตว์แมลงอะไรก็เข้ามารบกวนผมไม่ได้แล้ว ก็ไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้ากันละกันนะครับในค่ำคืนนี้ ก็คงต้องนอนหลับไปแค่นี้แล้วแหละนะครับผมก็ง่วงนอนแล้วตอนนี้กี่โมงไม่รู้นะครับ โอเคไว้เจอกันพรุ่งนี้เช้ากันละกันนะครับ สวัสดียามเช้านะครับ อากาศยามเช้า ตอนนี้ก็เริ่มจะสว่างแล้วนะครับวรวิทย์ก็ตื่นแล้ว จอมยุทธก็ สงสัยน่าจะตื่นแล้วเหมือนกันนะครับ
น่าจะตื่น
อืม มืดจัดไม่เห็นเลยนะครับ เปิดไฟก็มองไม่เห็น ดูฝั่งนี้ก็พระอาทิตย์ขึ้นนะครับ ท้องฟ้าก็จะเป็นสี ทองทองอย่างนี้นะครับสวยงาม เดี๋ยวผมจะ เอ่อไปให้ทุกคนเนี่ยได้ดูยอดวิวตรงตรงฝั่งนี้นะครับดูว่ามันจะสวยหรือเปล่านะครับ ในเมื่อคืนนี้เนี่ย เมื่อวานนี้นะครับก็ ไม่มีหมอกแต่ว่าแดดแรงนะครับ ก็สวยเหมือนกันนะครับแต่ว่า ไม่รู้ว่าตอนเช้านี้จะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะไปส่องให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่เลย วิวทิวทัศน์นะครับตอนเช้า โอ้โหสวยงามนะครับ โอ้โห สวยงามนะครับ อันนี้ดีนะครับที่ยังไม่มีนกร้องนะครับถ้ามีนกร้องอย่างนี้ บอกเลยว่าคิดถึงแฟนเก่าแน่นอนนะครับอืมไม่ใช่แล้วอย่างนี้ ลองส่องข้างล่างให้ดูนะครับ โอ้โห น่าหวาดเสียวจริงๆ มีลมแผ่วเบาๆนะครับ ฝั่งนู้นก็สวยงามนะครับ โอเครอดูเดี๋ยวพระอาทิตย์ขึ้นดูว่ามันจะสวยเหมือนเดิมหรือเปล่าหรือว่ามันจะแตกต่างกันยังไงนะครับ โอเคครับทุกคน คืนนี้เนี่ยนอนก็ ไม่มีน้ำค้างหล่น หล่นใส่เลยนะครับแต่ว่าเช้านี้ดู ก็ไผ่ต้นนี้น้ำค้างเต็มเลย มีทุกใบนะครับ ทุกหยดเลย โอ้แล้วพี่ก็นั่งชมวิวกันไป เช้านี้ก็เป็นเช้าที่ ได้เลยว่าสดใสสุดๆนะครับนี่รอบๆผม ตอนนี้แดดก็ เริ่มจะสาดส่องแล้วนะครับแต่ว่ายังไม่แรงมากนะครับ อยู่ทางข้างหน้าผมนี้นะครับ ตอนนี้ วิวทิวทัศน์น่าจะสวยกว่าเมื่อกี้นะครับเดี๋ยวผมจะไปส่องให้ทุกคนได้ดูกัน นี่เลย ทิวทัศน์ เช้าวันนี้ บรรยากาศดีกว่าเมื่อวานเยอะ เมื่อวานนี้เนี่ยทั้งแดดทั้งอะไรเลยนะครับมองไม่ค่อยเห็น วันนี้เห็นชัดแจ๋วเลยนะครับ ชัดกว่าเมื่อกี้อีกนะครับเมื่อกี้เนี่ยยังไม่สว่าง ไม่ค่อยชัด ฝันไปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ อย่างสวย เดี๋ยวผมขอเก็บผ้าห่มก่อนนะครับ เมื่อคืนนี้ก็ ไม่หนาวนะครับ มีลมมาเรื่อยๆเหมือนกันแต่ว่าไม่หนาว ถ้าไม่มีลมเนี่ยน้ำค้างน่าจะลงนะครับแต่ว่ามีลมด้วยน้ำค้างเลยไม่ลง นอนสบายนะครับเมื่อคืนนี้ ครับเดี๋ยวก็ แกะพับเลยแล้วก็พับแค่นั้นเองนะครับจะได้ไวๆหน่อย ตอนนี้แดดก็สาดส่องแล้วนะครับฝั่งนี้ ส่วนฝั่งนี้ก็ยังไม่ส่องนะครับ ฝั่งนี้ก็แดดส่องชัดแจ๋วแล้วนะครับ ดูกองไฟของวรวิทย์ตอนทั้งคืนมาตอนนี้ก็ยังไม่ดับนะครับนี่ ก็อีกสักแป๊บหนึ่งก็น่าจะ กินข้าวเช้ากันนะครับแล้วก็ยอก็อยู่ต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วก็คงจะเดินกลับบ้านต่อนะครับ พระอาทิตย์อยู่ตรงนี้นะครับ เริ่มส่องแล้ว เริ่มขึ้นสูงแล้ว ตรงจุดนี้เนี่ยสวยที่สุดเลยนะครับ ฝั่งนี้ไม่ค่อยสวยแต่ว่าฝั่งนี้นี่สวยสุดเลย ผมชอบฝั่งนี้สุดนะครับ เพราะว่ามันมี พวก ช่องเหวเยอะสุดๆนะครับมันก็เลยสวย โอเคก็เดี๋ยว อีกสักพักหนึ่งก็กินข้าวก็ค่อยกินอาหารเช้าก็ค่อยถ่ายให้ดูอีกทีก็แล้วกันนะครับ วันนี้ผมก็เก็บข้าวเก็บของเสร็จเรียบร้อยนะครับ จอมยุทธก็เสร็จแล้วเรียบร้อยเหมือนกันนี่
มันเก็บของเลยเรียบร้อยแล้ว
ส่วนวรวิทย์กำลังเก็บเหมือนกันนะครับนี่
วรวิทย์ของเยอะต้องใส่กระสอบ
ใส่กระสอบนะครับแล้วก็แบกไปที่รถอีกระยะทางหนึ่งเลยนะครับไกลพอสมควร ก็ช่วยๆกันแบกไปนะครับ ก็ในวันนี้เช้าวันนี้เราก็กิน อาหารเช้าเป็นพวกขนมปังหมดแล้วเนาะวันนี้เนาะ
อืมใช่
ยังไม่หมดแต่อิ่มแล้วอิ่ม
อิ่มไหม <laughs> ก็ ในคลิปนี้ก็จะ นอนดูดาวดูวิวอย่างนี้ ก็มีแค่นี้แหละนะครับคลิปนี้ ก็
วิวสวยมาก
ไว้อืม
วิวรับรอง เลยสวยเลย
เช้านี้ก็ไม่ไม่มีแดดเนาะวิวก็สวยอยู่
อืมไม่ค่อยมีแดด
วันนี้เมฆก็บัง แสงแดดไปแล้ว ก็ไว้โอกาสหน้าที่ว่า คิดว่าโอกาสที่แบบว่ามีอากาศสวยกว่านี้ก็ค่อยมาอีกทีก็แล้วกัน ในคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมั
สวัสดีคร บ
บ๊ายบายครับ
กลับบ้าน
อืม
มา
วรวิทย์กับพนมกรบอกว่าถ้ามีสาวงามสิบคนมาอยู่นี่ด้วยแล้วโอ้โหใช้ก้อนหินแทนอาหารได้เลย
อืม
<laughs>
กินก้อนหินกินไม้ไผ่นี่แหละ
กินเป็นอาหารแทนไปเลย
อืม กินสาวงามด้วย
อืม
อืม ไปไปลุยลุยลุย
<laughs> เพ้อฝันไปเรื่อย